สวัสดีค่ะ ฝันจากแบรนด์ Kangka Bam นะคะ วันนี้นะคะฝันจะมาสาธิตนะคะวิธีการใช้ผ้านะคะรุ่น Instant นะคะเป็นแบบนี้นะคะกับเด็ก Newborn นะคะหรือว่าเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งผ้าตัวนี้นะคะเป็นรุ่นเดียวนะคะที่แม่ๆไม่ต้องพันเองอีกต่อไปนะคะแล้วก็เป็นรุ่นเดียวในตลาดเลยนะคะที่สามารถที่จะปรับขนาดให้เข้ากับคนอุ้มได้นะคะแล้วก็ปรับขนาดเข้ากับน้องได้นะคะตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะนั่นก็คือน้องตั้งแต่แรกเกิดเลยจนกระทั่งถึง 15 กิโลค่ะ ซึ่งผ้านะคะอันนี้นะคะเป็น ผ้าปกติที่เวลาเราใส่ผ้าเนี่ยผ้าก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะก็คือจะไขว้กันแบบนี้นะคะและด้านหลังเนี่ย ขอบล่างจะต้องอยู่ที่เอวนะคะโดยที่เรามีริงอยู่ด้านข้างเอวแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะปรับนะคะ ความกระชับได้หรือว่า ปลดให้ใหญ่ได้นะคะวิธีการปรับขนาดริงนะคะหรือว่าการปรับขนาดผ้าวิธีการเอาผ้าใส่ไปในริงเนี่ยฝันจะทำคลิปแยกออกมาให้อีกคลิปหนึ่งนะคะแม่ๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะในคลิปวิธีการเอาผ้าใส่ในริงในรุ่น Instant นะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการเอาเด็กแรกเกิดนะคะใส่ในผ้ากันนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือผ้ามาเป็นแบบนี้เวลาเราใส่นะคะเอาผ้าด้านหนึ่งลงก่อน ผ้าที่อยู่ด้านนอกนะคะ เสร็จแล้วค่ะผ้ามาเป็นกว้างแบบนี้นะคะเราจับผ้านะคะปลายที่อยู่ข้างล่างนะคะ ทบขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ มันเป็นเปลนะคะหรือว่ามี กระเป๋าด้านในแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะค่อยกันนิดนึง นะคะเนื่องจากเราดึงผ้าข้างล่างขึ้นมาแล้ว อะค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ไปเอาเด็กมา มาแล้วนะคะอันนี้นะคะก็เป็นเด็กเบบีนะคะในรุ่นไซส์ newborn นั่นเองหรือว่าเด็กแรกเกิดนะคะไซส์ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็เอาเขาเข้ามานะคะแล้วก็พาดไปบนบ่าเรานะคะ support คอน้องเอาไว้นะคะเสร็จแล้วค่ะเราเปิดถุงนะคะให้อยู่ในกระเป๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวน้องลงไปค่ะ น้องก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าแบบนี้แล้วนะคะแล้วเราค่ะก็เอาผ้านะคะที่ตอนแรกเราเอาลงมาไว้ที่เอวนะคะ เอาขึ้นมา แล้วก็คลี่ผ้าออก แบบนี้นะคะแล้วก็ support น้องเอาไว้ ถ้าไม่กระชับนะคะสามารถดึงผ้าได้นะคะ ให้กระชับนะคะมาด้านหน้า เท่านี้นะคะน้องก็จะอยู่ในอ้อมกอดของเรานะคะ อยู่อกเรานะคะ แล้วก็เอาหัวน้องเนี่ย เพราะว่า newborn คอยังไม่แข็งเนอะเราก็เอาผ้าเนี่ยเหน็บน้องเอาไว้ได้นะคะ แบบนี้ขาของน้องนะคะก็จะอยู่ข้างในตัวเรานะคะ เป็นเหมือนเวลาเขายังอยู่ในท้องของเรา เขาก็จะรู้สึกว่าเขาปลอดภัยนะคะ แล้วน้องก็จะหลับง่ายขึ้นแล้วน้องนะคะ ก็จะค่อยๆได้ปรับตัวหลังจากที่คลอดออกมาแล้วนะคะ น้องก็จะไม่งอแงมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นท่าสำหรับ newborn หรือว่าเด็กแรกเกิดค่ะ ส่วนถ้าเกิดสมมุติว่ารู้สึกว่าอยากที่จะมี support เพิ่มนะคะ อันนี้เป็นถุงที่เราใช้ใส่ผ้ารุ่น Instant มานะคะ แม่ๆกลับด้านในออกด้านนอกเลย มันก็จะกลายเป็น support นะคะ เพิ่มสามารถเอามาคาด ไว้ที่หลังลูกเราได้เลย ผูกให้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงวิธีเอาออกนะคะ ถ้าเรามีผ้า support เอาไว้นะคะ ก็เอาผ้า support ออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราค่อยๆนะคะ ปรับห่วงนะคะ วิธีการปรับห่วงก็อยู่อีกคลิปหนึ่งเหมือนกันนะคะ ฝันจะอธิบายไว้อย่างละเอียดนะคะ ไม่ต้องเอาออกเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ประคองคอลูกเรานะคะ เอาผ้าชั้นนอกออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่อยๆสอดมือเข้าไปนะคะ ประคองคอลูกเราเอาไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาผ้าออก เรียบร้อยแล้วค่ะ